PFIZER เริ่มทดสอบยาเม็ดรักษาโรคโควิดกับมนุษย์บนความคาดหวังว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางรอดของผู้คนทั้งโลก หากสำเร็จจะวางจำหน่ายได้ในสิ้นปีนี้ Pfizer's new at-home pill to treat COVID could be available by end of the year, CEO hopes. สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เรามีข่าวดีเกี่ยวกับวัคซีนโควิด ซึ่งขณะนี้บริษัทไฟเซอร์เป็นหนึ่งในบริษัทที่ผลิตวัคซีนออกมาเพื่อต่อสู้กับโรคนี้ ตอนนี้ได้เริ่มผลิตวัคซีนออกมาเป็นยาเม็ดเพื่อรักษาโควิดให้กับมนุษยชาติ เรามาฟังข่าวดีนี้ด้วยกันนะครับ ก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ Let's check news details from the clip. English will comes after Thai. PFIZER เริ่มทำการทดสอบการให้ยาเม็ดที่ถูกพัฒนามาเพื่อการรักษาโรคโควิด โดยเฉพาะกับอาสาสมัครที่อยู่ในสหรัฐและเบลเยียมแล้ว โดยอาสาสมัครกลุ่มนี้มีทั้งหมด 60 คน เป็นบุคคลที่มีสุขภาพดี อายุระหว่าง 18-60 ปี โดยหากการทดสอบประสบความสำเร็จ คาดว่าจะสามารถเริ่มจำหน่ายได้ภายในสิ้นปีนี้ ยาเม็ดชนิดนี้คือยาต้านไวรัสชนิดหนึ่ง ซึ่งใช้ code name ว่า PF07321332 ลักษณะการทำงานคือจะเข้าไปทำลายตัวโปรตีนหนามแหลมหรือสไปน์ของเชื้อไวรัสที่ใช้ในการเกาะติดและขยายจำนวนที่บริเวณอวัยวะภายในของมนุษย์อย่างโพรงจมูก ลำคอและปอด ซึ่งเป็นการทำงานในลักษณะการทำลายสารโปรตีน เช่นเดียวกับตัวยาที่ใช้รักษาผู้ติดเชื้อ HIV ในสหราชอาณาจักรและทั่วโลกอย่างริโทโนเวีย ผู้เชี่ยวชาญหวังว่าตัวยาจะได้ผลลัพธ์ที่ดี และเป็นการค้นพบครั้งสำคัญ การคิดค้นเกิดจากนักวิจัย 210 คน ดาฟิด โอเว่น ผู้อำนวยการด้านเคมีชีวภัณฑ์ของบริษัทไฟเซอร์ กล่าวกับที่ประชุมแผนกเคมีเวชภัณฑ์เมื่อเดือนที่ผ่านมาว่า การทดลองเพื่อคิดค้นตัวยาชนิดนี้ เกิดจากการทำงานร่วมกันของนักวิจัย 210 คน ที่เริ่มต้นการศึกษาจากศูนย์ ระหว่างการระบาดของโควิด ตัวยา 7 มิลลิกรัมแรก ซึ่งมีปริมาณเทียบเท่ากับเม็ดฝนเท่านั้น สามารถผลิตได้ในเดือนกรกฎาคม 2563 และในเดือนตุลาคม นักวิจัยสามารถผลิตเพิ่มได้เป็น 100 กรัม และตัวยาปริมาณมากกว่า 1 กิโลกรัม ก็สามารถผลิตออกมาได้หลังจากนั้นเพียง 2 สัปดาห์ ครั้งแรกกับการทดสอบในมนุษย์ เอกสารรายละเอียดของงานวิจัยระบุว่าที่ผ่านมายังไม่เคยมีการทดลองตัวยานี้ในมนุษย์มาก่อน ความปลอดภัยของตัวยาเป็นการทดลองในสัตว์เท่านั้น ซึ่งผลชี้ว่าไม่มีความเสี่ยงหรือความน่ากังวลใดเกิดขึ้นระหว่างการทดลอง และไม่มีผลข้างเคียงใดๆเกิดขึ้นในการทดลองที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการให้ยาในปริมาณเท่าใด ซึ่งจะนำไปสู่การทดลองในมนุษย์ กลุ่มอาสาสมัครทั้ง 60 คนกำลังเริ่มต้นกระบวนการเข้าสู่ขั้นตอนการวิจัยที่จริงจัง ซึ่งจะกินเวลาหลายเดือน และจะต้องมีการนอนค้างคืนที่อาคารที่ใช้ทำการวิจัยบ้างเป็นบางครั้ง โดยการทดสอบนี้แบ่งออกเป็น 3 เฟสด้วยกัน ใช้เวลาทั้งสิ้น 145 วันกับอีก 28 วันสำหรับการตรวจสอบและการเพิ่มปริมาณยา เฟสที่ 1 จะเน้นศึกษาความทนทานของตัวยา เมื่อมีการเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆ อาจจะมีการทดสอบร่วมกับการให้ยาริโทโนเวียซึ่งเป็นยาต้านเชื้อไวรัส HIV ที่อยู่ในกลุ่ม Protease Inhibitors และจะเน้นการศึกษาความรู้สึกของอาสาสมัครหลังการรับยาและผลข้างเคียงที่อาจจะเกิดขึ้น เฟสที่ 2 จะทดสอบเหมือนเฟสแรกแต่จะมีการเพิ่มปริมาณยาขึ้น เฟสที่ 3 จะมีการทดสอบการให้ยาในรูปแบบเม็ดและแบบน้ำ โดยจะทดสอบร่วมกับการรับประทานอาหารที่มีการกำหนดอย่างชัดเจน เช่น อาหารไขมันสูง อันจะประกอบไปด้วย ไข่ 2 ฟองทอดด้วยเนย เบคอน 2 ชิ้น ขนมปังปิ้งทาเนย 2 ชิ้น มันฝรั่งแฮชบราวน์ 4 ออนซ์ นมสดแบบไม่พร่องมันเนยอีก 8 ออนซ์ โดยต้องรับประทานในเวลา 20 นาทีเป็นต้น ทางไฟเซอร์ย้ำว่าผู้เข้าร่วมการทดสอบมาด้วยความสมัครใจ โดยต้องเปิดเผยข้อมูลด้านสุขภาพอย่างจริงใจ หากมีการปิดบังข้อมูลด้านสุขภาพต่อทีมนักวิจัย อาจจะเกิดผลร้ายกับสุขภาพระหว่างการทดลอง Pfizer's experimental oral drug to treat COVID-19 at the first sign of illness could be available by the end of the year, CEO Albert Bourla told CNBC on Tuesday. The company, which developed the first authority COVID-19 vaccine in the U.S. with German drug maker an early-stage clinical trial testing a new antiviral therapy for the disease. The drug is part of a class of medicines called protease inhibitors and works by inhibiting an enzyme that the virus needs to replicate in human cells. Protease inhibitors are used to treat other viral pathogens such as HIV and hepatitis C. If clinical trials go well and Food and Drug Administration approves it, the drug could be distributed across the U.S. by the end of the year, Bourla told CNBC's. Health experts say the drug taken by mouth could be a game changer because people newly infected with the virus could use it outside of hospitals. Researchers hope the medication will keep the disease from progressing and prevent hospital trips. In addition to the drug, Pfizer is still testing its vaccine in 6 months to 11 years old children. Vaccinating children is crucial to ending the coronavirus pandemic, public health officials and infectious disease experts say.
Earlier this month, the company asked the FDA to expand its vaccine authorization to adolescents ages 12 to 15 after the shot was found to be 100% effective in a study. Bourla told CNBC on Tuesday he is very optimistic that the FDA will approve use of the shot in adolescents. Thank you news sources from Voice Online and CNBC. ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจาก TNN ออนไลน์และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จาก Voice Online และ CNBC อเมริกานะครับ และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับหลายๆคนที่รอคอยวัคซีนคุณภาพสูงจากอเมริกา ซึ่งตอนนี้ PFIZER ได้มีการทดลองการผลิตวัคซีนเป็นเม็ดสำหรับหลายคนที่กลัวเข็มฉีดยา คาดว่าจะได้ผลดีและจะจัดจำหน่ายได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับมนุษยชาติก้าวข้ามวิกฤตไวรัสนี้ไปได้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ